ก็ก่อนอื่นค่ะ พี่คะ นี่รุ่นนี้ของพี่ค่ะ โชว์ให้ดูนะคะ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โฮ
ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ
แว่นกันแดดค่ะ
มันแล้วมันยังไงฮะคุณปูมันเป็นกระดาษแล้วข้างมันเป็นอะไรฮะมันมี
ค่ะ
มันเป็นไหนมี
อุปกรณ์อะไร
ก็จริงๆแล้วดูเผินๆแบบเนี้ยนะคะ
กล้องมีเลยเหรอครับหรือยังไงครับ
ก็มันก็เป็น Ray-Ban ปกติ แต่ว่าสิ่งที่เขาใส่มาคือเขามีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นก็คือว่าสามารถที่จะถ่ายภาพวิดีโอได้
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปได้ snapshot ได้ แล้วก็ฟังเพลง รับโทรศัพท์อย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาก็ทำมานานละ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ยเองก็เคยมีทำ แล้วก็ Bose เองก็มีทำสำหรับฟังเพลงได้นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้ทราบข่าวว่าเสี่ยวมี่ก็จะมานะคะก็คงจะทำแบบนี้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าสำหรับ Ray-Ban ตัวเนี้ยที่เขาร่วมกับ Facebook ที่พี่โทนี่พูดนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้สำหรับหลานโอ๊กนะคะ
อืม <chuckles> วัยรุ่นเชียว
<laughs>
อันนี้คุยกันเห็นชัดหน่อยนะคะ
นะฮะ
เออ
คือเขาก็จะเป็นแว่นที่ปรับแสงได้ แล้วก็เราเองเนี่ยแว่นเนี่ยจะเชื่อมกับตัว แอปที่ชื่อว่า Facebook View นะคะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
อืม
ตรงเนี้ยเขาจะมีกล้องอยู่ตรงนี้ 5 ล้านพิกเซล แล้วก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้ประมาณ 30 วินะคะ ลองดู เห็นไหมคะ
อ๋อ
จังหวะนี้คือ อันนี้ถ่ายภาพนิ่งก่อน นี่ถ่ายภาพนิ่ง นะคะ ถ้าจะกดวิดีโอก็กดถ่าย ฉะนั้นคนจะสังเกตเห็นค่ะ เพื่อความปลอดภัยก็คือจะเห็นว่าตรงนี้ตัวกล้องกำลังทำงานอยู่ ตอนนี้เราถ่ายของจริงเลยนะคะ
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราไปแอบถ่ายได้แต่ว่าเวลาเรากดปุ๊บมันจะมีไฟขึ้นก็จะรู้ว่าใช้แว่นตานี้อยู่ไม่ใช่ละเมิดความเป็นส่วนตัว
ใช่ค่ะ ค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ม
ฉะนั้นเราก็ต้องสังเกต
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ยของ Facebook ออกมาเนี่ย ก็คือถือว่าเป็นจิ๊กซอว์เริ่มต้นอย่างที่พี่โทนี่เรียนว่าจะเข้าสู่ Metaverse ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ย วันนี้เขาไม่ใช่ตัวนี้เลนส์ตัวเนี้ยไม่ใช่ AR หรือ VR ที่เป็นโลกเสมือนจริงที่ด้านของเกมที่ทำอยู่ แต่อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเราเห็นอย่างไร เราเห็นด้วยตาอย่างไรภาพก็จะเห็นอย่างนั้น เวลาเราฉายไปเนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนกับตาจริงตรงนี้นะคะ ก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ย แว่นตรงเนี้ยทาง Facebook เขาน่าจะต้อง merge กันกับเรื่องของ AR VR อย่างที่พี่โทนี่เรียนว่ามันก็จะเป็นทั้งเขาเรียกว่าโลกที่เห็นจริงกับโลกเสมือนจริงเข้ามารวมกัน นั้นอันนี้ก็คือวิวัฒนาการแรกที่เขาเริ่มพัฒนาขึ้นมา แต่สิ่งที่ Facebook เขาทำก็คือว่าร่วมกับ Ray-Ban เนี่ยก็คือ จากเมื่อก่อนเนี่ยมีคนร่วมมาเนี่ยมันมีการพัฒนาและค่าใช้จ่ายจะแพง แล้วก็แว่นจะดูไม่สมจริง แต่อันเนี้ยสามารถที่จะเป็นแว่นปกติเหมือน Ray-Ban แล้วก็เติมฟีเจอร์ของกล้องเข้าไป แล้วก็เติมฟีเจอร์ของเพลง ซึ่งดนตรีฟังเพลงเนี่ย ก็เชื่อมกับบลูทูธก็ค่อนข้างเพราะอะค่ะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ voice command สั่งได้ ฉะนั้นตรงเนี้ยใครที่เรียนรู้เทคโนโลยีก็เอามาใช้ได้ หรือว่าฟังเพลงแทนที่จะใส่บลูทูธใส่หูฟังก็ใช้ตัวนี้ไปฉะนั้นตัวเนี้ยอีกหน่อยเชื่อว่า โลกทั้งหมดเนี่ย ทุกเจ้าก็คงจะหันไปพัฒนาบนแพลตฟอร์มนี้ด้วยการที่ทำบนอุปกรณ์ต่างๆเชื่อมต่อฉะนั้นวันนี้เทคโนโลยีก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อไปยังทุกๆ media หรือทุกๆอุปกรณ์ได้ในอนาคตฉะนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่พี่โทนี่เล่าว่า
อืม
Metaverse เนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นจริงก็คือจากการใช้แพลตฟอร์มเชื่อมกับ device ต่างๆแล้วก็ลิงก์แล้วสุดท้ายแล้วก็ไปต่อถึงเรื่องของ Bitcoin การจ่ายเงินชำระเงินแล้วก็ทำจินตนาการทั้งหมดให้เปรียบเสมือนโลกจริงตรงเนี้ยก็จะทำให้ ธุรกิจนี้มันกว้างใหญ่แล้วก็มีโอกาสที่จะเห็นในอนาคตมากขึ้นนะคะ
อืม
ประมาณนี้
วัยรุ่นชอบแว่นของ Gentle Monster ของเกาหลีอะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าจะไปร่วมกับหัวเว่ยใช่ไหม
ใช่ ค่ะหัวเว่ยออกมาแล้วค่ะของหัวเว่ยกับเจนมอนสเตอร์
อืม
Gentle Monster
Gentle Monster ใช่ค่ะมีค่ะก็มีเพลงฟังก็ใช้ได้อยู่ค่ะติดตามอยู่ค่ะพี่
ครับ
อืมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ Product ทุกอันนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์นะครับคุณธีรัตน์ฮะอันนี้
อันนี้ไม่
<chuckles>
เป็นการ
ได้ขายด้วยเขาต้องบอกว่าไม่
ไม่ใช่
อันนี้เป็นการขายกันแบบ
ได้ขายนะเขานี่เสียเงินเองค่ะเสียเงินเองค่ะ
เสียเงินเองนะครับไม่มีสปอนเซอร์อะไรนะครับไม่ต้องคิดว่าจะเป็นโฆษณาแทรกนี้เรามาแนะนำ Product จริงๆนะครับโอ้โหน่าตื่นเต้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือ
มากคุณปู
อยากให้ทุกท่านนะคะ
อยากให้รู้ว่ามันเริ่มเกิดขึ้นแล้วถึงแม้ว่ายัง
ได้ฟัง ใช่
อืม
จะไม่เต็มสมบูรณ์เนี่ยนะครับผมคิดว่าความสมบูรณ์เนี่ยอาจจะต้องที่เป็นโลกของ Metaverse ที่สมบูรณ์เนี่ยมันน่าจะประมาณใช้เวลาอีกอย่างน้อย5 ปี
อืมโอเค
แล้วแอปพลิเคชันที่คิดว่าจะเอาไปใช้ได้ล่ะครับคืออะไรบ้างครับท่านนายกปูครับ
ไม่คืออย่าง
ก็
คือ
คือ
ครับ
เดี๋ยว
ขายของได้นะคือช็อปเราช้อปปิ้งได้ในนี้
ค่ะ
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ ช้อปปิ้งได้ฟังเพลงได้เล่นเกมได้
อืม
นะครับ
คือ
ดูวิดีโอได้
ตัวนี้
คำถามที่คุณธีรัตน์ถาม
ดูหนังอะดูหนังได้
จะใช้ถ่าย
ฮะ
ได้เชื่อมจากบลูทูธอะค่ะพอใช้บลูทูธก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่เป็นหนังแต่ว่าเราเองเนี่ยเขาจะมีแอปที่ชื่อว่า Facebook View
อืม
ซึ่งเราต้องโหลดแอปตัวนี้พอโหลดแอปปุ๊บเวลาถ่ายรูปก็จะเข้าในนี้และจากนั้นเนี่ยตัว
อืม อืม
แอปก็จะเชื่อมต่อกับ Facebook กับ IG ฉะนั้นใครที่ชอบ snap ภาพบ่อยๆอะค่ะแล้ว
อืม
enjoy ว่าเจอตรงไหนสวยอยากจะถ่ายก็ใช้ตัวนี้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่มี
ครับ
อ๋อ
ซูมที่จะใกล้เหมือนกล้องจริงแต่ว่ามันจะเห็นเหมือนตาจริงของเราอะค่ะ
อืม
แล้วก็เอาไปโพสต์ขึ้น
อืม
Facebook ได้เลยอันนี้ก็จะสะดวก
แต่คำถาม
สำหรับ
อ๋อ
ของคุณธีรัตน์เนี่ยถ้าเกิดว่า Product มันถูกพัฒนาไปถึงตอนสุดท้ายอะฮะคือตอนเนี้ย Facebook เขาซื้อไอ้ Oculus อะบริษัทที่ทำไอ้ Goggle ที่เป็นแว่นดู VR ไปแล้วใช่ไหมฮะมันเป็นบริษัทของ Facebook ไปแล้วแล้วก็ตอนเนี้ยถ้าคุณโทนี่ไปเดินแถวดูไบเนี่ยไอ้ชั้นขายของเนี่ยก็จะมีแว่น Oculus เนี่ยขายมาพร้อมเกมใช่ไหมฮะก็คือใส่ปุ๊บแล้วก็เล่นเกมได้เลยนะฮะก็คือเป็นเกม
อืม อ่า
VR เลยคุณธีรัตน์เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่มเห็นไอ้การเชื่อมโยงของไอ้
อืม
Metaverse เนี่ยเข้ามาในรูปแบบเดียวคล้ายๆแบบเนี้ยเพียงแต่ว่าไอ้แว่นที่เราใส่ตอนนี้มันจะกลายเป็นแว่น Ray-Ban แบบที่คุณปูให้ดูแบบเมื่อกี้คือมันดูไม่เทอะทะนะฮะ แล้วภาพเนี่ยมันก็จะสามารถซ้อนเป็น
ใช่
AR ก็ได้ ก็คือเป็นภาพเสมือนซ้อนกับภาพจริงก็ได้ เหมือนถ้าเกิดว่าคุณธีระจำได้มันจะมีเกมไอ้โปเกมอนน่ะใช่ไหมฮะที่ไล่จับโปเกมอนกันนะฮะก็คล้ายๆแบบนั้นก็คือเป็น
อ่า อ่าอ่า
AR ซ้อนไปบนภาพจริงใช่ไหมฮะเสร็จแล้วถ้าเป็นลักษณะที่เป็น full metaverse เลยเนี่ยก็คือว่ามันก็จะเป็นเหมือนกับเกมของFacebook ที่ขายตอนนี้ที่ใช้แว่น Oculus เล่นเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในโลกเสมือนเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคำถามที่คุณธีรัตน์ถามนี่ก็คือตัวเฉลยของ Facebook แหละว่าที่ถามว่าจะไปใช้กับแอปอะไร คือ Facebook กำลังทำแพลตฟอร์มตัวนี้เพื่อให้ สร้างไอ้โลกเสมือนเหล่านี้ขึ้นไปได้ในแพลตฟอร์มนั้น แล้วก็ใช้ tool ต่างๆ เครื่องมือต่างๆเนี่ยนะครับ ผมดูในวิดีโอของมาร์คซักเคอร์เบิร์กนี่มีทั้งอุปกรณ์ด้วยนะฮะ ก็คือตัวถุงมือถุง sensation ที่คนตื่นเต้นมากคือบอกว่าจะมี เสื้อหรือไอ้ถุงมือที่รับประสาทสัมผัสได้นะฮะ ทุกคนคิดไม่ดีเลยสักคนหนึ่งนะฮะ คือเพื่อนผมนี่ก็คิดไปทางนั้นกันหมดเลยนะฮะว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแหละนะครับ แล้วก็ ผมว่าที่คุณปูให้ดูไอ้แว่นนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมาจริงๆนะเราไม่ได้เพ้อฝันนะครับ เดี๋ยวจะมาว่าเราคุยเพ้อฝันกัน แต่ตอนนี้มันมาจริงๆแล้ว แล้วก็เริ่มเห็นแล้วว่าอุปกรณ์บางอย่างมันจะมีแนวโน้มที่พัฒนาไปสู่ไอ้เรื่องของ Metaverse ได้ครับครับ
อืมครับแล้วมันก็เป็นการทำให้เห็นใช่ไหมครับว่าบรรดาธุรกิจ ที่อยู่ในธุรกิจเดิมๆเช่นแว่นตา Ray-Ban เนี่ยก็มีการปรับตัว
อืม
ให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ด้วยแล้วก็ไม่ได้เอาแค่พวกเป็นของวิทยาศาสตร์ที่ดูแบบเทอะทะแต่นี่คือเป็น
อืม อืม
fashionable item wearable item
ครับ
แล้วก็สามารถใช้ได้ในชีวิตจริง